ดวงดอกไม้
ว้าย ปีปอบหามึงผู้ใดจะขึ้นได้นะมึง
กูไม่ได้เอาสลิงบอกมัน
เอา กะกูถนัดเสียงสูงนะฮามึง
ลอง
สวย
กระสูงโพด
เอา
ปลายยอดปีนยอดพระธาตุผู้เล่นมึง
อีอันนี้ว่าพื้น
เสียงสูงโพดเว้ย
ดีนะคะบอกไปทั่วทีมทั่วแดน
เอาอาจารย์ซี่มาคุ้มขี้ให้ฉันแน่สนาฉันกับบ่แม่นนักร้อง
เอาอีนี่บ่มีไหมมึงไปคุ้มขี้
ฉันกับบ่ฮู้จักขี้เนาะฮู้จักแต่ขี้นักดนตรีนั่นล่ะ
ไอ้กูถือไม้นะ เฮ้ยฉันได้ถือไม้แล้ววันนี้นะ
เจ้าเขาแนวละนะฮะ
เอาเดี๋ยวกูจะคุ้มขี้ให้
เออ
เด้อเอาสูงขึ้นเสียง
ใส่ละเอา
ถ้าอันนี้นะหมายถึงว่าเสียงสูง
กูบ่เห็นกูบ่เห็นมึงเอาอันไม้แน่อี conductor ไม่มึงมีบ่นี่เอาไม้นี่ไป
ไม่แกล้งขี้กูได้
สีใหญ่แต่
<laughs> ป้าดาบใหญ่กว่านี้อีสัตว์
เอา
เอามาซื้อฉัดฤดีเนาะซื้อเด่นอีสาน
เออ ถ้าสมมติว่าไม่ขึ้นแสดงว่าเฮ็ดเสียงสูง
เออ
ถ้าอยู่กลางๆแสดงว่าเสียงกลาง
เออ
ถ้าต่ำเนี่ยเฮ็ดเสียงต่ำ
เออ
เออ
โอเค
เข้าใจ
โอเค
โอเค
รับทราบค่ะ
ง่ายๆเอาเริ่ม
เอา เอามาโอเคมาแล้ว มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้
เอา ก็ตามไม่เนาะ
พ่อกูกับพังเบิดนั่นแหละ
จบเจือ
เอาดีๆเอาดีๆแล้วเอาดีๆแล้วเอามา
เอามาบาท
เอา
อ่ะ
พร้อมเด้อ
เอา
มาลาดวงดอกไม้ยังสูงอยู่ห้ามเลย กูว่าไปกูหอดดอกไม้
เจือ
ซ้ำเบิดละ
สีซ้ำเบิดละ
เอา มาลาดวงดอกไม้มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา พวกฉันขอวันทาทุกท่านที่ได้มา อีกทั้งครูอาจารย์ขอสำราญทุกท่านเถินขอสำราญทุกท่านเถินเอาวันนี้สารพันอยากให้เขากับยุคกับสมัยถ่ายรูปก่อนโอเค
ยุคนี้ยุคหนัง
โควิด New normal นะเอ้า เขียนก่อนมา อีหยังบ่นี้อ่านบ่ออก ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำก่อน พอเป็นอุทาหรณ์พึงสังวรเรื่องโรคภัยเพึงสังวรเรื่องโรคภัย แต่ก่อนมีโรคสีหนู อยู่มาอยู่ก็มีโคโรนา ฟังแล้วนางเอื้อมลาโคโรนาเป็นตายานโคโรนา เป็นตายา นมันก็มีวิธีการป้องกันพี่น้องเอ้ย
เออ อันนี้ไหนเนี่ยป้องกัน
ป้องกันจังได
วิธี การป้องกันพวกเขานั้นต้องใส่ถุงยาง
ว้าย
บอแมน
จังได
ที่หายใจได้สบายใจทุกอย่างที่ว่าตายส
ยา
ใส่อย่างสนะ
บอ
ใส่อันไหม
อ๋อใส่หน้ากาก
หน้ากากอนามัยนะ
เอา อ๋อเอาสับใส่สนะเอาหน้ากากอนามัย PM
หน้ากากอีหยังนี่
นี่ยังน่ะ
เอาคือเนี่ยใส่ตับกหุ่งอยู่หลังห่านให้ได้บัดนี้
N95 ใส่
N95
อาแจกจ่ายด้วยค่ะดู
ใส่ให้เป็นตัวอย่างเอาไป
อาศัยเป็นตัวอย่างให้พี่น้องประชาชนมาเที่ยวกันเที่ยวงาน
N95
ติดอีกกูอยู่บ่
ใส่ได้บ่เอาบัดนี้เอาเนาะอ่ะ
แบบบลูทูธไร้สายนะคะ
แบบนี้ละป้องกันโรค
เออ อยากซ่าก็ต้องติดดอก
วิธีการป้องกันพวกเขานั้นต้องใส่หน้ากาก ระวังให้จงมาผ้าปิดปากกันโรคภัยผ้าปิดปากกันโรคภัย กินร้อนและช้อนกลางกินทุกอย่างต้องปรุงสุก ลาบหมูลาบปลาดุกต้องปรุงสุกห้ามกินดิบต้องปรุงสุกห้ามกินดิบ ห้ามอยู่ที่แออัดต้องระมัดระวังภัย สีกันกาบ่ได้ต้องห่างไกลกัน2 เมตรต้องห่างไกลกัน2 เมตร
อีหามึง
เดี๋ยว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 
สี่กันจังได2 เมตรของผู้ใดจะไปเง่าปานนั้น2 เมตร
เออ ก็ว่าไปด้วยดีเนาะ
กระซุบสายยางต่อกันเท่านั้นแล้ว
ว่าไปตัวที ว่าไปตัวทีหลาย
สี่บลูทูธติ
บ่แมนเนาะ ล่ามกอีกแล้วกู ห้ามอยู่ที่แออัดต้องระมัดระวังภัย
ไม่ไผหอนสัว
มันจะ อันตรายต้องห่างไกลกัน2 เมตรต้องห่างไกล
ต้อง กันสอง
กัน 2 เมตร
ว่า
ปรับตัว New Normal ยามสุมเจ้าสีไปใส่
ไม่ไผ
อีหยังบัดนี้
ลุกขึ้นดูเมืองนั่นมันไก่มอนิเตอร์
ไม่กูบอก
ไม่กู
เออ
เอาเบิ่งกันนะ ไม่ไผ
ไม่เอา
ฮัลโหล
สิปิดไม่สมบูรณ์
ฮัลโหล
ห่วยสูเป็นไม่หรือหมาหน่อยคือหอนดีแถว
เอาก่อนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ
เอาค่ะค่ะค่ะ
ฮะ บอก
เอาแต่
อ๋อเสียงอันเกตหอน
แม่นเขาไล่เฮาสันบ่ เออเอาต่อค่ะต่อ
ปรับตัวนั่นขึ้นเลยได้กู ปรับตัว New Normal พวกสุมเจ้าสีไปใส่ สวมถุงยางอนามัย
ไอ้
มันเป็นอย่างก็กับถุง
มาทุกอย่าง
เป็นกับทุกอย่างเดี๋ยวนี้เฮ้ยอี
ยางนี่ไม่อีนี่
มันเป็นน้ำ
นี่แม่
แว่วับแว่วับมา
ยา
<laughs> กูอยากใส่ถุงยางอนามัยกูไม่ได้ใส่จักเทื่อ
อีเนาะ
ใต้ตะลุมนะบอกครับว่าเสือเนี่ยนะบอก
สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกไป จากบ้านเอ่ยก่อนออกไป จากบ้านเอ่ยเอาวันนี้กะพวกฉันสิขอลาขอวันทา
ลาไปก่อน
ความสุขให้เป็นของพี่น้องส่วนเงินทองให้เป็นของผู้ค้าส่วนเงินทองให้เป็นของผู้
ค่ะ อย่าพาว